วันนี้เราจะมาทดสอบแอลกอฮอล์ว่าเป็นของจริงหรือของปลอมนะคะ โดยเราจะมีอุปกรณ์คือใบเสร็จนะคะ แล้วก็เป็นแอลกอฮอล์ที่เราซื้อมาแล้วก็มีทิชชู่นะคะอันดับแรกคือเราจุ่มทิชชู่ลงไปกับแอลกอฮอล์เนาะ มาดูกันเลยค่ะ ถ้ามันออกแปลว่าของจริงนะคะ ถ้าไม่ออกแปลว่าของปลอมค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะได้ทดสอบว่าแอลกอฮอล์เนี่ยใช้ได้นะคะ เป็นของจริงค่ะ เพราะว่าตัวหนังสือสีดำได้หายไปแล้วนะคะ ถ้าตัวหนังสือสีดำไม่หายนะคะ แปลว่าแอลกอฮอล์เนี่ยใช้ไม่ได้นะคะ กันอะไรไม่ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย